ดีครับผมช่องบ่าวพลทองก็เด็ดวันนี้ผมพาทุกคนมาดูที่วัดป่าบ้านโนนสวรรค์หรือวัด หม้อดินทุกคนอยู่บ้านเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดทุกคนเห็นไหม นี่คือวิหารเห็นไหม มีแต่อะไรขึ้นที่มันคือทรุดโทรมไปแล้วไงคืออย่างว่าแหละเนาะ แต่ก่อนที่โด่งดังแล้วก็หมด วานเวลาก็เงียบคนเงียบไปหมดเลยนะตรงนี้จุดนี้ นะหม้อดินเป็นมือหม้อดินเผานะที่ทำเป็นไหนกำแพงไว้เต็มไปหมดเลยทุกคน ก็พังไปตามกาลเวลาก็ นั่นคือเป็นหม้อดินหมดเลยนะที่ปั้นอยู่ที่เรียงอยู่จน วิหารหรือศาลานะทุกคนข้ามกำแพงนี้ใช่หมดเลยนะ เป็นเป็นหม้อดินหมดเลยนะ ปั้นเนี่ยคือที่มาของวัดหม้อดินเนี่ยแต่ว่าทรุดโทรมหมดไปเลยนะวิวงวิหารข้างในเนี่ย ทรุดโทรมหมดแล้วทุกคนต้องชมคลิปยาวข้างช่องช่องผมช่องบ่าวพลทองนะเอายังไงเนี่ยก็ขาสีนะครับผม